สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการรีวิวลำโพง แอล จี กันครับ โดยลำโพง แอล จี ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่เป็น หก นิ้ว เก้าสิบ Watt ครับ ซึ่งหายากอยู่นะ มันเป็นของค้างสต็อกครับ ค้างสต็อก ค้างสต็อกแล้วก็มันก็เอามาขายอยู่รอบหนึ่งแล้ว แล้วมันส่งให้ผมแล้วมันเบี้ยว <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ตอนแรกผมว่าจะส่งคืน ผมไม่เอาละ ขี้เกียจส่งคืน ผมได้มาดอกประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะ ดอกเนี้ย สี่ร้อย กว่าบาท แพงอยู่ แล้วมันก็ส่งมาให้ผมเบี้ยวด้วย ซึ่งผมชอบใจที่ว่ามันยาวดีครับ มันยาวดี ช่วงระยะตรงเนี้ยมันยาวดี แล้วก็พอดีผมเพิ่งจะซ่อมมัน หลังจากที่มันส่งมาไว้เบียดไปตัวหนึ่ง ผมก็เลยทำการซ่อม ซ่อมไว้ไปแล้ว ให้ไว้ไม่หายเบียดก็เลยเอามาลองเสียงกันหน่อย โดยผมลองผมจะใช้แอมอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตัวนี้มันเป็นแอมบลูทูธอะไรก็ไม่รู้ ผมซื้อไว้นานแล้วจำไม่ได้แล้ว สเปคน่าจะสูงอยู่ สเปคตัวนี้น่าจะได้วัตต์ซึ่งเยอะอยู่ มันมีรุ่นบอกอยู่นะ เอ็กซ์ เอช เอ หนึ่งศูนย์สอง ครับ เป็นแอมบลูทูธเหมือนกันนะตัวนี้ แต่ว่ามันจะไม่มี volume ปรับครับ มันจะใช้เป็นการกดปุ่มเอามากกว่า เป็นกดสวิตช์อะ กดสวิตช์เหมือนพวกลำโพงพวก Marshall เอ้ยไม่ใช่ Marshall ดิ เหมือนพวกลำโพง เจ บี แอล ครับ ก็ใช้การกดกดเอา ก็โอเคอยู่นะ กดเปลี่ยนเพลงกดอะไรได้ แล้วก็บลูทูธมันก็ใช้อะไรก็ไม่รู้ chipset อะไรก็ไม่รู้ แล้วไฟที่ผมใช้ในการเลี้ยงมันตอนนี้ผมใช้ สิบเก้า โวลต์นะ นู่น สิบแปด โวลต์กว่าๆนู่น กองไว้ตรงนู้นนู่น สิบแปดจุดเก้า โวลต์ในการเลี้ยงมัน ตอนแรกว่าจะเอาแบตตัวนี้ แต่ว่าแบตตัวนี้มัน สิบสอง โวลต์ มันจะอัดได้ไม่เต็มที่ครับ เพราะว่าลำโพงมันได้ต้อง เก้าสิบ วัตต์ ผมว่าผมใช้ไฟ สิบเก้า โวลต์ก็ยังแอมมันก็ยังแรงไม่พอที่จะไปขับลำโพงนะครับ เพราะลำโพงมัน เก้าสิบ วัตต์ไง โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเสียงกันดูดีกว่า ว่ามันจะเป็นยังไง คลิปนี้ก็คงสั้นๆครับ ไม่มีอะไรมาก ลองเสียงกับเพลงของ Test Sound ทั่วๆไปแล้วกัน นี่ครับ ให้ฟังกันขำๆ แต่ว่าเหมือนแอมผมมันมีปัญหานิดหนึ่งนะ เวลาผมเปิดมันจะมีเสียงอะไรดังแป๊กๆอยู่นะ เห็นไหม นี่ ฟังเสียงกันนะครับ อันนี้ต่อแหลมมาต่อครบทุกดอกนะ ขนานกัน ขนานกัน เดี๋ยวหยุดคลิปไว้แป๊บ โอเคครับ ผมไปหาเพลงมาแล้ว เอาเพลงนี้ดีกว่า พอแล้วไม่อยากลองมากกว่า ถือว่าใช้ได้เลย เดี๋ยวหาเพลงอีกเพลง โอ้โห มั่วไปหมดเลยครับคลิปนี้ <laughs> พอกันดีกว่า เพราะพอดีผม มันมันดังเกินนะครับ มันดังเกินแล้วผมอัดมากไม่ได้ เพราะว่ามันดึกเกิน เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะด่าเอา เดี๋ยวไง เดี๋ยวผมประกอบให้เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมค่อยมารีวิวกันอีกรอบหนึ่งดีกว่า แต่ถือว่าใช้ได้ดีเลยครับ กับตัวนี้ นี่ครับ แค่คนฟังเสียงคนคนขายแรงเนี่ย ดูดิ เราฟังเพราะๆกันนะครับ ไม่ต้องเน้นหนัก แต่ว่ามันดังดีจริงครับ โอเคแล้วไปดีกว่า เดี๋ยวค่อยมารีวิวใหม่ <laughs> ไปแล้วครับ สวัสดีครับ